เข้าไปในเข้าไปในเพิ่งออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไก่ เข้าไปไหนหมดนี่ ทำไมเห็นเห็นแค่สองตัว ไอ้ไก่เจ้าติ๊กน้อยไปไหนอีกลูกเอ้ย โอ้ยอดหายไปอีกละยอดหายไปอีกละ ไปไหนหมดเนี่ยอ่ะ เอาลูกอ่ะ อ่ะ เอาลูกอ่ะ เอาทำไมเหลือสองตัว โอ้โดนหมาอีกแล้วนี่ โดนหมาคาบอีกแล้วนี่ โดนหมาคาบอีกแล้ว อ่ะ เอา โอ้ไก่ติ๊กน้อยข้าเหลือสองตัว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวข้าให้บน อืม ไก่ติ๊กน้อยข้าไปไหน เอาละอ่ะ ฮะเอาบนแล้วมา เอาพวกเจ้ากินบนแล้วนี่นี่ข้าให้บนนี่เลย เด้อ ใช้เงินใช้ทองกินบนลูก อ่ะกินบนกินบนเนี่ยเนี่ยกินบน ข้าให้ไว้บนเนี่ย เนี่ยอยู่นี่เยอะแยะ เฮ้ยกินบนเด้อ สุเขากินบน พวกเจ้ากินบน พวกนี้กินข้างล่าง เอาลูกอ่ะ อ่า เผื่อไว้เยอะแยะอ่ะ เผื่อให้เผื่อให้ เผื่อให้เยอะแยะ กินกินลูก เอ้ไก่ติ๊กน้อยข้าเหลือสองตัว เมื่อเช้าเห็นไอ้ขาวกับไอ้สีหมาขาวสองตัว คาบไก่ล่นดีน่าบุญ ติออกปากได้ทันคาบไปละ โอ้ย ช่วงข้าไม่อยู่เนี่ยสุเขา น่าเหลือสองตัว คาดว่าเซ็ตหมาแล้ว โอ้เลี้ยงไก่ไว้ให้หมากินนี่ไม่ถูกละไม่ถูกละ ตายตายเอ็นดูมันล้ำ เอ็นดูไก่ล้ำ ชูชี ชูชี โอ้ข้าเลี้ยงไก่ไว้ให้ หมากินว่ะ เป็นตำนานนะ เลี้ยงไก่ไว้ให้หมากินว่ะ โอ้แย่ละแย่ละงานนี้ เอ็นดูล้ำ ก็ศูนย์เปล่า ฮะ เลี้ยงไก่ไว้ให้หมากิน ไม่ได้เรื่องแล้วไอ้ซูชิเอ้ย ข้าว่า มันไม่ถูกละ ไม่ถูกเรื่องละไม่ถูกเรื่องละ กินบนลูกกินบนเดี๋ยวเพิ่งโดดลงเดี๋ยวไอ้โต้งมันเคี้ยวสุเขา โต้งเคี้ยว พวกเจ้ากินบนฮะ ต้องละเด้อ กินข้างบนนี่นี่ที่ให้อาหารไว้นี่นะ ใส่เงินใส่ทอง กินนี่ลูกมา มาเร็วเร็ว กินนี่เร็ว มา มาง้อยมาง้อยมา มามาเร็ว